สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาป่นไข่เด้อคับพี่น้อง วัตถุดิบของเราก็จะมีพริกกระเทียม หัวหอมเด้อคับพี่น้อง ป่นไข่บ่ต้องใส่ผักเด้อคับพี่น้อง แล้วก็เอาหัวหอมพริกกระเทียมมาคั่วก่อนเด้อคับพี่น้อง ครับ อันนี้เราก็ต้มไข่สามฟองนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนอันนี้ไข่เราก็เอามาหั่นเป็นชิ้น เป็นที่เรียบร้อยเด้อคับพี่น้อง เครื่องปรุงของเฮาก็ใส่น้ำปลาสักหน่อยเด้อคับพี่น้อง พร้อมด้วยผงชูรสครึ่งช้อนเด้อคับพี่น้อง ส่วนที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดก หรือปลาร้าเด้อคับพี่น้อง <laughs> ของแซ่บ คนอีสานขาดบ่ได้คือปลาร้าคือปลาแดกเด้อคับพี่น้อง ครับก็จะเอาป่นไข่มาลนน้ำมันเด้อคับพี่น้อง เพื่อความอร่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลายๆ เด้อคับพี่น้อง ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเด้อครับ ป่นไข่เด้อคับพี่น้อง คือป่นไข่เด้อคับพี่น้อง เฮาตำอิหยังเรียบร้อย ตำใส่พริกใส่หยัง เฮาก็ไปเจียวใส่น้ำมันเด้อคับพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมเด้อคับพี่น้อง ขอบคุณครับ